ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอีกสูตรหนึ่งนะหวยลาว อ๋อนะคะเอาสูตรนี้เอา คือปลบซื้อสูตรหรือเปล่าที่นี่ แจ๊กอันใด ค่ะอันนี้สูตรเลขเด็ดนะคะเด็ดจริงๆเนาะ แนวทางว่าจะเบิ้ลก็เบิ้ลนะ สูตรนี้ก็ยังคงเป็นสูตรเดิมนะคะเลขปกติก็เลขเด่นตารางเนาะมาเปลี่ยนเป็นสูตรเด็ด ลาวนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขจะชนกันท้ายนะคะหน่วยชนกันเนาะ สังเกตว่าออก22ใช่ไหม62เนาะ เราจะมีเลขแค่ชุดเดียว ตัวเลขจะมีแค่ชุดเดียวนะคะก็จะมี เดี๋ยวนะคะ ใครอยาก ดู ชุดเดิมต้องไปดูย้อนหลังเอานะคะเพราะว่าแอดมาเขียนใส่กระดานนะคะท่านผู้ชมคะไปดูย้อนหลังเอาเนาะ เลขมาเบิ้ลจริงๆนะคะถ้าแอดทำ4ชุดนะจะชน22พอดี99 00 11แล้วก็22ใช่ไหมคะลดแต้มลงมาเนาะ โอ้ยน่าเสียดายมากนะคะ ว่าอยู่จะมาเบิ้ลนะคะ ก็ถ้าสูตรมาแบบนี้ส่วนมากก็เบิ้ลนะถ้าชนนะแต่ว่าจะเบิ้ลต่องวดไหม ลุ้นกันนะคะ เอา มี FC คนหนึ่งโอ้ยเผื่อได้ค่าปากกาโอ้ย ไม่รู้ไปไหนแล้ว สูตรก็มีเข้ามีหลุดก็ระวังหน่อยเด้อท่านผู้ชมขาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะหลุดไป อีกสูตรหนึ่งก็ไม่ได้จับให้นะคะก็มั่นใจ72เนาะเอ้ย สงสัยหลาย หลายเกินไปนะคะ72เนาะ ไม่มาเลยนะคะ เราจะให้4ชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะให้4ชุด เอาอีกแล้วตัวเลข เบิ้ลทีไรนี่ ตามจริง3ชุดก็เข้าแต่ว่า22ก็มาเข้าเป็นเหมือนกับสูตรแต่ก่อนนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ก็น่าเสียดาย ก็ทำตามสูตรนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมขาเด้อ สูตรนะคะอันนี้ตามสูตรเนาะ ตามสูตรก็จะได้8 6 5 9 4 0 3 1นะคะจับลงมาแบบนี้ก็จะได้6 5 3 4 0 1 9 8นะคะ จะได้ตัวเลขแค่นี้นะคะท่านผู้ชมขาสูตรนี้เนาะชุดนี้แต่ตามจริงแล้ว อีก ชุดจะได้เบิ้ลใช่ไหมเหมือนงวดก่อนเนาะฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม เราจะมาจับตัวเลขในสูตรก่อนนะคะในชุดก่อน เลขเด่นนะคะชุดนี้นะคะ ตามสูตรนะคะเลขเด่นก็จะมา8นะ เลขเด่นของเรานะคะตามชุดนี้นะคะจะมา8นะคะ ให้กัน0นะคะท่านผู้ชมคะ รองก็ว่าได้นะให้8แล้วก็0นะคะ เราจะไม่จับตัวเลขให้หมดนะ จะจับเฉพาะเลขที่เราได้เลขเด่นเลขรองนะคะ8ก็จะมี68 68 86 40 04แต่ในชุดตามจริงแล้วในชุดนะคะในชุดเต็มเลยก็จะ31 40 59 68นะคะชุดเต็ม อันนี้คือชุดเต็มของเรานะคะ6นะคะที่ ก็จะมี65 98ตัวเดิมนะคะ10 34แต่เราไม่ได้จับเราจะจับให้แค่2ชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตามนะคะ ทำไมจับตัวเลขให้น้อยจังแอด เพราะว่าเราทำสองสูตรนะคะอันนี้ก็คือสูตร เด็ดนะคะเราก็จะเจาะเน้นให้เด็ดๆเหมือนที่ คำพูดเราว่าเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม 69 65ก็ได้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะจับขึ้นมานี่นะคะแล้วก็จับมานี่นะคะ69 65กันหน่อยกันหน่อย เป็นตัวกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะกันเอาไว้ฝั่งนี้เนาะ96นะคะ จะข้ามฝั่งอยู่แล้ว แล้วก็65นะคะ อันนี้คือตัวเลขที่ใกล้กันนะคะตัวเลขที่อยู่ กองกันนะคะกับตารางจับนะคะน่าจะมา10นะคะท่านผู้ชมอันนี้คือตัวกันของเรานะคะ ลุ้นกันนะคะตัวเลขในชุดเนาะว่าจะมาไหมอันนี้ชุดสูตรของเรานะคะเอาปกติจะมีแค่3ชุดใช่ไหม ปกติทำแค่3ชุดใช่ไหมใครที่ เคยชมแนวทาง ชุดนี้จะรู้นะคะทำไมมีชุดเดียวปกติมี2ตารางใช่ไหมเพราะว่าตัวเลขชนกันนะคะก็เลยยกมาแค่ชุดเดียว บางท่านบอกว่า ขอชุดหมายถึงว่าขอตารางเดียว เพื่อนอาจจะหมายถึงอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ ทำไมเพิ่ม68ลงมาเพราะว่า ตอนที่เราทำใช่ไหมงวดก่อนจะมี990011ใช่ไหม เราไม่ได้ให้4ชุด เลขเบิ้ลบางครั้งเข้าชุดที่4นะคะบ่อยมากเลยชุดที่4แล้วก็ตอนที่ออกอะไรนะ49ใช่ไหมก็เข้าชุดที่4นะคะท่านผู้ชมคะ แล้วครั้งนี้แอดเรเลย มาทำตารางเดี่ยว4ชุดเต็ม4ชุดเต็มลงมานะคะ ทั้งหมดก็จะมี31 40 59 68นะคะแต่เราให้อะไร เราให้68กับ40ตามเลขเด่นนะคะตามจริงแล้วเราก็จะแบบนี้เนาะแบบนี้แล้วก็บางครั้งนะคะก็จะ ลายยาวลงมาอย่างนี้นะคะ34 10 45 09 56 98แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคะจับชุด คือบางท่านนะคะบาง FC เนาะบางท่านก็คือ ชอบสูตรนี้เพื่อนก็จะส่วนมากก็จับเองจับถูกนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าเบิ้ลแล้วถ้าไม่เรียงก็ใกล้เคียงตัวเลขจะมาแบบนั้นนะคะแต่ก็ ไม่รู้จะว่ายังไง ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมคะก็ตามสูตรเนาะแอดเรก็เลยจับตามสูตรนะ ตามสูตรนะ40ก็ได้มาจากสูตรนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ จะเบิ้ลต่องวดไหมคะท่านผู้ชมว่าจะเบิ้ลต่องวดไหม บางครั้งก็ จะว่าไง แนวทางนะคะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับ ดวงกับบุญวาสนาของเราเองด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ ก็หวังว่าคงจะไม่ขึ้นแต้มลงแต้มอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมคะก็ น่าเสียดายนะคะงวดเมื่อกี้เนาะ22เนาะ2262นะคะ สูตรของเราอีกสูตรนะคะ6กับ2มาแล้วนะคะตารางจับเนาะ ค่ะก็ตามสูตรนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะจอเน้นให้แค่ นี้แหละ นี่จอเน้นให้นะคะ อ่ะ คือไปกลับให้นะคะ3ตัวจะอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้ขอจับแค่2ตัวก่อนนะคะโอ้ยเลขฝันก็น่าเสียดายมากนะ ฝันเห็นแบงค์ร้อยเนาะฝันเห็นเงินไม่ดีหรอ ฝันเห็นเอาเงินไปซื้อผลไม้กับคนแก่ ตามสูตรนะคะ ก็ตัวเลขในตารางเลยนะคะ ตามสูตรเลยนะคะ ก็จะมี4ชุดนะ ลุ้นกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สูตรเด็ดหวยลาวงวดวันที่26นะคะ ออกวันจันทร์นะคะ